อานิสงส์สะพานบุญส่งผลให้เรามีบริวารมาก เราสามารถสร้างบุญได้ โดยที่เราไม่ได้มีปัจจัยมาก ก็จะได้อานิสงส์บุญเท่ากับยอดที่นำมาถวาย สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมะบันทึกบุญ ในวันนี้เราจะมาพูดถึงบทพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า ซึ่งมีพลานุภาพสูงและศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม เปิดรับการแจ้งเตือนจากทางช่อง และขอฝากเพจดูดวง เครื่องรางของขลังสีพึ่งเสน่ห์เมตตามหานิยม ซึ่งได้ผ่านการปลุกเสกตามตำราพิธีโบราณ การทำพิธีกรรมจุดยันเทียน เฉพาะบุคคลเพื่อเสริมดวงชะตา การลงณหน้าทองลงยันโภคทรัพย์บนฝ่ามือ นอกจากนี้ยังได้มีการเขียนผ้ายันมงคล ซึ่งเป็นการออกแบบผ้ายันเฉพาะบุคคล ตามวันเดือนปีเกิด เพื่อเสริมดวง เสริมบารมี โชคลาภ หากสนใจขอเช่าบูชาสามารถแจ้งมาได้ในเพจดูดวง หรือทางไลน์ในคลิปข้างใต้วิดีโอนี้ค่ะ เคล็ดลับในการสวดคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าที่ถูกต้อง หลักในการสวดคาถาให้ศักดิ์สิทธิ์และได้ผลดีนั้น มีพื้นฐานสำคัญอยู่ที่จิต เพราะว่าถ้าจิตเรามีสมาธิดี ก็จะได้ผลดี โดยระหว่างที่กล่าวบทสวด ให้จับลมหายใจไปพร้อมๆกับภาวนาไปด้วย โดยไม่ต้องเกร็งหรือกังวล ปล่อยจิตให้สบาย ตั้งกำหนดพุทธนิมิต และตั้งกำลังใจก่อนสวดดังนี้ เราขอกราบอาราธนาบารมีพระพุทธเจ้า เสด็จประทับเหนือเศียรเกล้าของข้าพเจ้า เพื่อปกป้องรักษา คุ้มครองข้าพเจ้าด้วยเทอญ หลังจากนั้นให้เริ่มสวด 9 จบ หลังจบแต่ละรอบให้ปฏิบัติตามดังนี้ จบที่ 1 กำหนดอาราธนาพุทธนิมิตอยู่ด้านหน้าของศีรษะของเรา และส่งพุทธนิมิตนี้เอาไว้ จบที่ 2 กำหนดพุทธนิมิตอีกพระองค์อยู่ด้านขวาของศีรษะของเรา และส่งพุทธนิมิตนี้เอาไว้ จบที่ 3 กำหนดพุทธนิมิตอีกพระองค์อยู่ด้านหลังของศีรษะของเรา และส่งพุทธนิมิตนี้เอาไว้ จบที่ 4 กำหนดพุทธนิมิตอีกพระองค์อยู่ด้านซ้ายของศีรษะของเรา และทรงพุทธนิมิตนี้เอาไว้ จบที่ 5 กำหนดพุทธนิมิตอีกพระองค์ อยู่ด้านตะวันออกเฉียงเหนือ และทรงพุทธนิมิตนี้เอาไว้ จบที่ 6 กำหนดพุทธนิมิตอีกพระองค์ อยู่ด้านตะวันออกเฉียงใต้ และทรงพุทธนิมิตนี้เอาไว้ จบที่ 7 กำหนดพุทธนิมิตอีกพระองค์ อยู่ด้านตะวันตกเฉียงใต้ และทรงพุทธนิมิตนี้เอาไว้ จบที่ 8 กำหนดพุทธนิมิตอีกพระองค์ อยู่ด้านตะวันตกเฉียงเหนือ และทรงพุทธนิมิตนี้เอาไว้ จบที่ 9 กำหนดพุทธนิมิตพระพุทธเจ้าองค์ใหญ่ เสด็จประทับกึ่งกลาง เศียรเป็นยอดมงกุฎเปล่งประกายพลึกทุกๆพระองค์ เป็นมงกุฎเพชร พระพุทธเจ้าทั้ง9พระองค์ อยู่เหนือศีรษะของเรา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ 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 ขออัญเชิญคุณแห่งพระพุทธเจ้าอันวิเศษ คุณแห่งกระแสพระนิพพานอันประเสริฐ ซึ่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงสรรเสริญแล้ว จงเป็นมหาวิภูสิตาภรณ์ ประดับด้วยมงกุฎทิพย์ และเครื่องทรงแห่งพระเจ้ามหาจักรพรรดิ ครอบคลุมข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ หากแต่ถ้าจะให้อยู่ยงคงกระพัน พอท่องคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าเสร็จ ให้ต่อว่า ตะโจพระพุทธเจ้าจงมาเป็นหนัง มังสาพระพุทธเจ้าจงมาเป็นเนื้อ อัฐิพระสังฆเจ้าจงมาเป็นกระดูก ตรีเพชรพระคงคา อิสวาสุ สุสวาอิ พุทธปิติอิ ขออานิสงส์ผลบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำคลิปพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านี้เผยแพร่เป็นธรรมทาน จงเป็นพระวรปัจจัยให้ข้าพเจ้าและท่านผู้ฟังทุกท่าน มีความสุขทั้งทางโลกและทางธรรม คำว่าไม่มีไม่ได้ ขอจึงอย่าบังเกิดกับทุกท่าน